สวัสดีค่ะ หมูน้อยนะคะนิรมนเลี้ยงโชคชัยค่ะ ทำงานอยู่ที่ฝ่ายจัดซื้อค่ะ เป็นผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายนะ ทำงานที่นี่มาก็ สิบสี่ ปีแล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าตื่นเต้น ตื่นเต้นมากเลยว่า เออ เราจะได้จดทะเบียนจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย กับแฟนของเราคบมาตั้งหลายปีเนาะ แบบประมาณ สิบเจ็ด ปี พอรู้ว่าแบบไทยอ่ะสามารถจดได้แล้ว มีการรับการรับรองอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรีบจองคิวเลย แล้วก็ไปจด พอจดเสร็จคนรอบข้างก็แบบว่ายินดีด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ย ดีมาก วันนั้นก็ตื่นเต้นด้วย ก็ในส่วนของครอบครัวเดิมอ่ะเราก็อยู่กันเป็นครอบครัวอยู่แล้วแหละ ก็ไปมาหาสู่ทั้งสองบ้านก็รับทราบกันว่าคบกันมาแบบหลายปี แต่ว่าในเรื่องของกฎหมายต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่ได้มีอะไรที่รองรับ แต่พอมีรองรับแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิทธิทางกฎหมายอะไรของคู่อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าดีค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นการรับประกันชีวิตคู่ของเราที่เป็นครอบครัวจริงๆ บอกใครต่อใครแบบว่าเออเราจดทะเบียนแล้วนะ เราแต่งงานแล้วนะ เรามีครอบครัวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เราก็ให้กำลังใจกันอยู่แล้วแหละ แบบที่เป็นแฟนแล้วก็อยู่ด้วยกันทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอย่างในองค์กรอ่ะ เขาไม่ได้มองว่าแบบว่าเราแบบมีแฟนเพศเดียวกันหรืออะไรยังไง เขาก็มองว่าเป็นน้องคนนึงเป็นอะไรอย่างเงี้ย แบบพอเราบอกว่าเราจะไปจดทุกคนก็คือแบบยินดีแล้วก็ตื่นเต้นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ที่บริษัทนี้เราทำงานมาก็สิบกว่าปีเหมือนกัน พอๆกับที่เราคบกับแฟนเลยแหละ รู้สึกว่าที่เนี่ยเป็นครอบครัว มีทั้งพี่สาวพี่ชายเนาะ ก็คือทุกคนอ่ะเอ็นดูเรา คือพอรู้ว่าเราแบบว่าพี่หนูขอลาไปจดทะเบียนนะ ทุกคนก็จะแบบแซว อ้าจดทะเบียน แล้วพอวันที่กลับมาก็แบบว่าไปอัปเดต status มาแล้วหรอ แซวอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าทุกคนน่ารักอะ เอาจริงๆบริษัทเราอะก็หลากหลายเหมือนกัน แล้วถือว่าบริษัทเข็มเหล็กเนี่ยเป็นการเปิดให้ทุกเพศทุกวัยอะเข้ามาแสดงความสามารถอย่างเต็มที่ไม่ได้ดูเลยนะว่าเป็นเพศอะไรหรือว่าอายุเท่าไหร่อะไรยังไง ถ้าคุณมีความสามารถ แล้วทีนี้ในส่วนของถ้าใครยังไม่เคยยังไม่ได้เปิดตัวหรือว่าแบบเปิดรสนิยมแบบไหนหรือเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูค่ะ เพราะว่าบางทีอะถ้าเปิดแล้วมันอาจจะทำให้เราอะสบายใจหรือฝ่ายนิดนึงบางทีพรหมลิขิตอาจจะทำให้คนที่แบบคู่กับคุณจริงๆอะอยู่บริษัทเข็มเหล็กก็ได้นะ สำหรับในองค์กรเข็มเหล็กของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายพี่ๆเพื่อนร่วมงานนะคะ ใจดีกับเรามากๆ เปิดรับทุกเพศทุกวัยอะไรอย่างนี้เลย ไม่ได้มองเลยว่าเราจะแบบว่าเพศไหนอายุเท่าไหร่อะไรยังไง ถ้าแบบว่ามีศักยภาพในการทำงานได้ ถือว่าแบบที่เนี่ยถือว่าเป็นแบบถ้าพูดถึงเรื่องครอบครัวก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็แบบว่าใส่ใจกันจริงๆเลย